สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามเช้า เช้าเช้าครับพี่น้อง ลงฮ้านมา บรรยากาศตอนเช้าครับ หมอลำเลิกแล้ว แปลนเอิดเติดครับ บ่มีหยังครับบรรยากาศหลังเลิก กำลังสิหาหม้องนอนครับพี่น้องเอ๋ย บริบทชีวิตหมอลำ เช้ามาก็สิเช็ดหน้าแล้วก็นอนเด้อบัดนี้พี่น้อง แต่ละผู้แต่ละคนก็ดาย อยู่แจไผแจมัน เฮ้ย นี่ล่ะครับ ผู้ใดว่าเป็นหมอลำมันสำบาย เบิ่งโลดครับยามเช้ามา พู้นน่ะ พี่น้อง จ๊อกกอจ๊ะแกอยู่ เช้ามาก็ดาย ลำบากคือหยังนี่เดะพี่น้องเอ้ยเป็นหมอลำ บ่แม่นของง่ายเดะ พู้น เบิ่งแม่ใหญ่ป่วง นอนอยู่เบิ่งแหน่ แดดส่องหน้าก็บ่รู้เมื่อทีปรู้เมื่อแดนหยัง นี่ล่ะครับ ชีวิตหมอลำหลังเลิก นี่ เบิ่งแหน่นี่ เช้ามา จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ผู้ใดว่าสำบายบ่สำบายเดะพี่น้องเอ้ย ลำบาก ยามอยู่เทิงเวที โอ้ย ว่าแม่นเทวดาล่ะครับพี่น้อง เช้ามานี่ โอ้ย ลำบากคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่นี่ โจมลังของไผของมันอยู่ <laughs> เช้ามาพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ขนของไผของมันนะครับ ขนของ แต่ละคนก็ดาย อิหยัง
เอาหันกล่องนี้เอาเลย
เอ้า อิหยังวะ
อุ้ยเยี่ยงเงี้ย
เอามาแหม
สวัสดีค่ะ
นางเอกน้อยครับ
ไม่อยากนี่อยากเขาน้ำพอตี
ครับ จารย์ดล
อันเอฟซีผีปางมาส่องหนูเลยค่ะเอฟซีผีปางมาส่องหนูเองเบิร์ด
นักดนตรีครับ <laughs>
หยอกหยอกค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นางเอกน้อยครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นี่แผนกยกลังครับ ยกขนของเพื่อที่สิย้ายไปสถานที่หม้องใหม่ครับ มื้อแลงสิไปเล่นอยู่บ้านโคก ตำบล อั่น โคกโพธิ์ศรี เอ้อ บ่แม่น อำเภอโคกโพธิ์ศรีเนาะ
จังหวัดขอนแก่น
โคก โคกโพธิ์ชัยบ่แม่นโคกโพธิ์ศรี
โอ้ใช่โอ้ใช่
โคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่นครับ มื้อแลงก็สิขนของแล้วก็สิย้ายไปบัดนี้ก็
สามร้อยกว่ากิโล
ครับพี่น้องเดินทาง เช้ามาก็เก็บของเดินทางต่อนะครับพี่น้องนี่ล่ะครับ ชีวิตหมอลำ บรรยากาศหลังเต้ยลาแล้วนะครับผมพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะครับผู้ใดว่ามันง่ายบ่แม่นง่ายเด้อบัดนี้ก็สิไปหาอั่นเช็ดหน้าเช็ดตาก็สิไปเช็ดหน้าเช็ดตานอนล่ะครับบัดนี้หาหม้องนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าซื่อๆฝากไว้กดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับขอบคุณหลายๆครับ